สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักเกี่ยวกับผ้าขาวม้าค่ะ ว่าผ้าขาวม้ามีที่มาอย่างไร และคนในภาคอีสานมีความเชื่อยังไงบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านหนองแวงตำบลทุ่งวังอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เราจะสอบถามคนในพื้นที่ค่ะ ว่าผ้าขาวม้ามีความเป็นมาอย่างไร และคนในพื้นที่มีความเชื่อยังไงบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคนที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าขาวม้าของเราค่ะ ค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ศิลาแสงคำ บ้านหนองแวง หมู่ที่2ตำบลทุ่งวังอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
75 ปี ที่มาของผ้าขาวม้าเกิดขึ้นแก่ ต้นฝ้ายชนิดหนึ่ง พอต้นฝ้ายเกิดมาแล้ว ก็ไปนำมาเก็บมา มาอิ่ว พอมาอิ่ว มาตี มาดีด ดีดแล้วก็มาลอ ว่าเป็นฝ้าย เป็นฝ้ายแล้วก็นำไปเข็น ดึงเป็นเส้น ออกมา พอได้ออกมาแล้ว ไปแกงให้มันได้เต็มใน บ้านประเพณีอีสานว่าในเอิ้นในแกงเต็ม ได้หลอดหนึ่งเต็มหนึ่ง ไปปั่นหรือไปเปียออก พอเปียออกเสร็จแล้ว พอได้รวบรวม ได้เป็น พอประมาณ ก็นำรวบรวมไป เอาไป หมักน้ำ แช่เพื่อให้มันความเหนียว แล้วก็ เอาไปผึ่งแดด พอผึ่งแดดแล้วก็ มาทอร่วมกัน สิออกไปขยายเป็นผืนผ้า พอแล้วก็นำไป เอาไปทอนะครับ ทอว่าคำว่าแพรวา พอตำเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วครับ มันจะมีอยู่ มักสี สีจะมีสีแดง สีแดง แล้วแต่จะใส่สีอุปกรณ์นะ ไปย้อม ก็ย้อมมาแล้วทอแล้วนะครับ เลย ตำกันแล้ว คำว่า เขาก็เอากับผ้าเนี่ย น้ำผ้าแพรวานี่แหละ เอามาขยาย บัดนี้ ขยายของมันแล้ว วัตถุประสงค์มันก็ เอาไปนุ่งห่ม ไปตัดเสื้อ ใส่บริโภคได้นุ่งห่มได้กันหนาวได้ หรือสิเอาไป ขอขมา ปู่ย่าตาทวดที่ลูกไผ่ลูกเขยเสียวลูกไผ่หลานไผ่ก็แล้วแต่ก็ต้องมีแนวขอขมาก็คือผ้าขาวม้าหรือแขกไปไทยมา แขกผู้หยอกผู้ใหญ่ มากะสิต้อนรับ ด้วย ผ้ามัดเอวหรือมัดเอวก็คือผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้านี่ใส่ได้หลายประโยชน์ หนึ่ง คำว่าผ้าขาวคือขาวบริสุทธิ์หนึ่งจะนำไป ให้สมนาบุญคุณผู้ที่เสียลูกสะใภ้ หรือลูกเขยนะครับเอาไปแล้วก็สิคงมีเครื่องสมมาก็คือผ้าขาวม้ายุคนั้นนะครับ มานี่ ข้อหนึ่งขันแล้ว คำว่าผ้าขาวม้านี่หนึ่ง จะเป็นนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ก็ได้มือในวัน ไอ้เข้าพรรษาก็ต้องมีผ้าขาวม้านะครับเป็นเพื่อที่จะนำไปถวาย พระคุณเจ้าหลังที่เฮาทอมาแล้ว เพื่อที่ได้ให้พระคุณเจ้า ได้ นุ่งอาบน้ำนะครับหรือสรงน้ำ ผ้าขาวม้าประโยชน์ของมันนะครับ
ค่ะแล้วก็ได้รู้จักที่มาแล้วก็ความเชื่อของผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้ามีประโยชน์หลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นนุ่งห่มค่ะหรือว่าในช่วงเทศกาลก็สามารถเป็นของสมนาคุณได้ค่ะ ค่ะตอนนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการทำกระเป๋าผ้าขาวม้าค่ะว่ามีจุดเริ่มต้นและที่มาเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านกระสังตำบลกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะดิฉันจะไปสอบถามคนที่ทำกระเป๋าค่ะว่าเขามีจุดริเริ่มในการทำกระเป๋ายังไงบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางรัตนา ขุนบุราณ อายุ 49 ปี อยู่บ้านกระสัง หมู่ 1 ตำบลกระสัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตอนนี้ก็อาชีพก็ทำนาค่ะ รายได้เสริมก็หยิบผ้าหยิบกระเป๋าขายนี่ล่ะค่ะ ก็พอดีเวลาไปตลาดไปหาหมอ เพิ่นสิไปซื้อของ เขาก็บ่มีถุงใส่ให้ เขาก็บอกว่าลดการใช้ถุงพลาสติก ไปหาหมอ หมอก็บ่มีถุงใส่ยาให้ หมอก็บอกว่าบ่ให้ใส่ถุงพลาสติก ให้หากระเป๋าผ้ามาใส่ กับเจ้าของก็หยิบผ้าอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมีความคิดว่า เออ ลองเอาผ้าแพรนี่ ผ้าขาวม้าตัวนี้น่ะ มาลองเฮ็ดเป็นกระเป๋าเบิ่ง ก็เลยลองคิดค้นเบิ่งค่ะ พอไปเฮ็ดไปแล้วมันก็ได้ผลค่ะ ใส่เวลาไปซื้อของในตลาดในเซเว่นก็ได้ใส่กระเป๋าผ้าเฮา เวลาไปหาหมอ หมอเขาจ่ายยามา เฮาก็ได้ใส่กระเป๋าผ้าเฮา บัดนี้พอเฮาใส่ไปแล้ว มีแต่คนเห็น คนเขาก็อยากได้นำ เขาก็สั่ง เฮาก็เกิดความคิดว่า เออ เฮาก็เฮ็ดอันตัวนี้ขาย พวกเด็กน้อยวัยรุ่นนักเรียนมันก็เห็นเขามาซื้ออันไปใส่พวกสมุดหนังสือไปโรงเรียน พวกคนอยู่บ้านก็ซื้อสะพายข้างไปตลาดไปหยังก็สะดวกสบาย ใส่โทรศัพท์ใส่หยังค่ะ บัดนี้ผู้เฒ่าเห็นก็มักค่ะ ซื้อไปใส่หมากใส่พลูค่ะ ก็ว่า โอ้ งามดี ตาฮักดี บางคนเขาก็แต่งงาน เขาก็มาสั่งว่าเป็นของชำร่วย เป็นงานบวชค่ะ งานแต่ง ก็สั่งไปเป็นของชำร่วยค่ะ ก็เลยเกิดไอเดียว่า เออ เฮ็ดตัวนี้ก็ดี ก็มีแต่คนมักคนนิยม เพราะว่าบ้านนอกเฮาน่ะ ก็ใช้แต่ผ้าขาวม้าอยู่แล้ว เวลาเป็นการเป็นงานจั่งซี้ก็เป็นของฝากของขวัญจั่งซี้น่ะ ของชำร่วย เขาก็เอาไปผ้าขาวม้า บัดนี้พอดีก็เกิดความคิดว่า เฮาก็น่าสิเฮ็ดเป็นกระเป๋าเนี่ย เป็นของชำร่วยยังสิดีกว่าผ้าขาวม้าน่ะค่ะ ก็ผ้าอื่นก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ปกติก็ใช้ผ้าอื่นละเฮ็ดค่ะ แต่พอดีเห็นแต่ว่าบ้านนอกเฮาก็นิยมผ้าขาวม้า บ่ว่าจะเป็นการเป็นงานอิหยังก็เป็นผ้าขาวม้า เวลามีคนพวกแขกใหญ่ๆ ที่เขามาเยี่ยมบ้านนำหมู่ตามหมู่บ้านจั่งซี้ ก็ชอบเอาผ้าขาวม้าไปมัดแอวมัดหยังให้เขาเจ้า ก็เลยลองคิดว่าเฮาลองเอาผ้าแพรตัวนี้มาดัดแปลงน่ะ เป็นกระเป๋า มันก็สิดีกว่า แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลายกว่าผ้าแพรเป็นผืนน่ะค่ะ ก็เลยว่าทำกระเป๋าก็ดี เราใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่าง ถ้าผ้าแพรเป็นผืนก็ได้แต่นุ่งก็ได้แต่ห่มก็ได้แต่ถือนะคะ แต่พอมันเป็นกระเป๋าไปแล้วดัดแปลงเป็นกระเป๋าไปแล้วก็ ใส่ได้ทุกอย่างอะค่ะบ่ว่าแต่ใส่อิหยังอิหยังก็ใส่ได้เบิดสิ่งสำคัญอิหยังเป็นโทรศัพท์เป็นเงินเป็นหยังก็ เราก็ใส่ในกระเป๋าตัวเดียวกันนี่ได้ค่ะ ดีกว่าผ้าแพรเป็นผืนค่ะ ก็มีทุกรุ่นนะคะเด็กน้อยส่วนหลายก็อยากได้ใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ไปโรงเรียน ใส่เป็นโทรศัพท์ไปโรงเรียนก็ให้ว่าเฮ็ดให้น้อยๆพอได้พาย พอดีพอดี ช่วงประมาณ30-40ก็ใส่สะพายข้างค่ะ พวกนักเรียนก็ชอบใส่เป็นกระเป๋าใบใหญ่สะพายไหล่ใส่เอกสารเขาไปโรงเรียนใส่สมุดใส่หยังเขาไปโรงเรียนนะคะ พวกผู้เฒ่าก็ชอบใส่ หมากใส่ยาจั่งซี้พวกผู้ชายก็ใส่ยาสูบใส่หยังใส่กาแฟใส่หยังไปเลี้ยงงัวนะคะ ก็ผู้แหน่ก็ใส่ไปเลี้ยงงัวนี่ก็ให้ทำใบใหญ่แหน่จักหน่อยพอได้ใส่น้ำใส่ห่อข้าวได้ค่ะ ก็หมู่ไปตลาดก็ใส่พอดีพอดีก็สิพกโทรศัพท์ง่ายๆพกกระเป๋าสตางค์ง่ายๆไปซื้อของ ก็หยิบได้หลายอย่างค่ะ เป็นกางเกงขาสั้นขายาวแหน่ เป็นเสื้อแหน่ บางคนก็เฮ็ดให้สั่งให้เฮ็ดปลอกหมอน บางคนก็สั่งให้เฮ็ด ที่คลุมโทรทัศน์เฮ็ดหม้อง ผ้าคลุมตู้เย็น ส่วนหลายเขาก็สั่งเฮ็ดปลอกหมอนนะคะ เขาก็ว่ามันงามดี ฝากพี่ฝากน้องเขา ตอนนี้ก็อยู่ร้านก็เหลือตั้งแต่กระเป๋าสะพายจั่งซี้ล่ะค่ะ กับสะพายข้างใบใหญ่ค่ะ ก็กระเป๋าตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ราคา70 บาทเด้อค่ะ อันกระเป๋าใบใหญ่สะพายข้างนั่นก็ราคาก็89 บาทค่ะ ถ้าสนใจก็อุดหนุนได้เด้อค่ะ
ค่ะ และทุกท่านก็ได้รู้จักความสำคัญของผ้าขาวม้า และที่มาของการทำกระเป๋าผ้าขาวม้า ถ้าหากท่านใดสนใจกระเป๋าลายผ้าขาวม้า สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ